ก็เป็นกุฏิหลวงปู่ มาถึงแล้วสถานปฏิบัติธรรม หลวงพ่อเกษมเขมโก มาถึงหน้าแล้ว สาธุ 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 แล้วก็มีบูชาเทียน เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในนะครับ บรรยากาศลมเย็นๆ วันนี้บรรยากาศเป็นใจไม่ค่อยร้อน อันนั้นก็เป็นศาลาเวฬุวัน เช่าบูชาวัตถุมงคล สังฆทาน
นี่ก็เป็นรูปปั้นหลวงพ่อเกษมนะครับ
นี่ก็เป็นกุฏิหลวงปู่
สมที่จะเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธิแทนเจ้าอธิการ เจ้าอาวาสคนเดิมที่ได้มรณภาพลง หลวงพ่อเกษมต้องการให้พระศาสนานิกดลจึงยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาส
มี มีเปิดฟังประวัติ
หลังจากนั้นท่านก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโพธิ
หลวงปู่โดยย่อนะครับ เข้ามาข้างในคือ
ไปที่ศาลาโรงทาน
เย็นร่มรื่นมาก
พร้อมเขียนข้อความลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสไว้ด้วย หลวงพ่อเกษมเขมโก
บารมีหลวงปู่
ท่านไม่ยึดติดแม้แต่สถานที่ ท่านได้ปฏิบัติธรรม
สาธุสาธุสาธุ
และศึกษาไตรลักษณ์ตลอดชนชีพของท่าน ท่านปฏิบัติศีลโดยถือตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยไม่ยึดติดในกิเลสทั้งปวง ท่านเป็นพระที่เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิก
พ่อเกษม โดยใช้มูลนิธิเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่คำสอน ส่งเสริมหลักธรรมและจัดกิจกรรมสาธารณกุศล หนึ่งในกิจกรรมสำคัญคือ วันละสังขารซึ่งจัดขึ้นทุกปีณสุสานไตรลักษณ์ประตูม้า จังหวัดลำปาง นอกจากเป็นแหล่งรวมผู้ศรัทธามูลนิธิยัง
นี่ก็เป็นข้างในกุฏิของหลวงปู่นะครับ
นี่ก็เป็นกาแฟบุญ มีน้ำม้าด้วย ขี่รถม้าถ่ายรูปได้ ที่กว้างขวาง ลง ลมเย็นๆ มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปชมข้างในนู่น ท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่มาก นี่เป็นช้างกู่ช้าง <laughs> นี่เป็นวิหารพระพุทธ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในครับ ที่โล่งมาก <laughs> มันข้างใน
จบทริปลำปางหนึ่งวันนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผม ขอบคุณครับ